สวัสดีวันพุธที่ 28 กรกฎาคม 2564 นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮียทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ วันนี้ ศึกฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบที่ 2 นัดที่ 2 นะครับ ลงทำการแข่งขัน หลายคู่เลยทีเดียวนะครับ เฮียก็มีคัดมาให้เน้นๆหนึ่งคู่นะ ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้ อย่าลืมแอดไลน์กันไปด้วยนะครับ @kawin99 แอดไปรับทีเด็ดฟรี กันได้ทุกวันครับ หรือว่ากดลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทักเฮียไปนะ วันนี้นะครับหนึ่งคู่เน้นๆนะครับ ไปกันที่คู่เวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับ มิดทิแลนด์ยอดทีมจาก เดนมาร์กครับ จะเจอกับกลาสโกเซลติกนะครับ ยอดทีมจาก สกอตแลนด์นะครับ ไปดู Head to Head คู่นี้กันก่อน เจอกันมาล่าสุดก็เสมอ กันมา 1-1 นะครับ แต่ทั้ง 2 ทีมเนี่ย โอ้โห ถือว่าเดือดมากนะ เล่นกันเดือดมาก โดนใบแดงนะครับ ทีมละใบนะครับ ฟอร์มของมิดทิแลนด์ล่าสุดก็กลับไปเล่นในลีกนะ ชนะเอาบอกได้ 1-0 นะครับ ส่วนทางด้านกลาสโกเซลติกก็มีอุ่นเครื่องกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแพ้เวสต์แฮมนะครับ 6-2 เลย นะ ถือว่าฟอร์ม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับกลาสโกเซลติกนะครับ วันนี้เล่นที่บ้านมิดทิแลนด์นะ นัดสุดท้ายนะครับ นัดที่ 2 สกอร์เสมอแบบนี้นะครับ เชื่อว่ามิดทิแลนด์ใส่เต็มแน่นอนครับ เล่นในบ้านด้วยนะ ต่อหน้าแฟนๆ บรรยากาศกองเชียร์ของ เดนมาร์กเนี่ยนะครับ ใครได้ดูยูโรเนี่ยก็ต้องบอกว่าแฟนเนี่ยโอ้โหเข้ามาชมเต็มเกมนะครับ ทีมเยือนมีสั่นแน่นอนนะครับ วันนี้จัดไปเน้นๆนะครับ ที่มิดทิแลนด์ครับเฮียเชื่อว่าไม่แพ้ครับนะ ชนะนะครับกับเสมอนะครับ จัดไปเน้นๆวันนี้ที่มิดทิแลนด์ครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ ขอให้ลุ้นเชียร์บอลคืนนี้กันให้สนุกโชคดี เฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ